สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ประกอบอาชีพอะไรครับ
ก่อสร้างครับ
แล้วพี่ดูดบุหรี่มาฮะ
ดูดครับ
ดูดมากี่ปีแล้วพี่
ดูดตั้งแต่อายุ15-16ครับ
พี่เคยคิดจะเลิกไหมบุหรี่อ่ะ
เคยคิดครับแต่เลิกไม่ได้ครับ
แล้วเริ่มดูดเพราะอะไรฮะ
ครับผม อ๋อเพราะว่าเห็นเพื่อนดูดเลยดูดตามครับ
แล้วกินเหล้ามาเนี่ยครับ
กินครับ
พี่กินมากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็กินพร้อมกับดูดบุหรี่
กินเพราะดูดบุหรี่อะครับ
เออ
ก็ช่วง15-16เหมือนกันนะฮะ
ใช่เลยใช่เลย
แล้วไอ้ดูดบุหรี่กินเหล้านี่มันมีผลต่อสุขภาพพี่ตรงไหนบ้างมันเนี่ย
ก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับยังปกติอยู่แต่ว่าอีกสักพักก็คงมะเร็งครับ
แล้วเข้าพรรษานี้พี่คิดว่าจะเลิกเหล้าไหม
คิดว่าจะเลิกครับแต่ก็เลิกไม่ได้สักที
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับพี่
โอเคครับไม่เป็นไรครับ
สวัสดีครับ พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
48
แล้วประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ค้าขาย
พี่ดูดบุหรี่ป่ะครับ
ครับ
ดูดตั้งแต่ตอนไหนแล้วครับ
หลังจากเรียนจบ
อ๋อแล้ว ดูดบุหรี่นี่มันมีผลกระทบอะไรต่อร่างกายพี่บ้างครับ
ก็แน่นหน้าอกเสลดเยอะ
แล้วมีความคิดว่าจะเลิกบุหรี่ไหมครับพี่
เคยเลิกมาได้สัก3 ปีแล้วก็มีปัญหาเรื่องความคิดแบบ
มัน
เหงาฟุ้งซ่านอะไรประมาณนี้ก็ไปสูบบุหรี่
เครียดอะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ครับก็
มันเครียดอ๋อ
รวมๆอย่างนั้นคล้ายๆก็กลับไปสูบอีก
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้34ปีครับ
แล้วประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้เปิดธุรกิจส่วนตัวเปิดศูนย์ถ่ายเอกสารครับ
แล้วพี่สูบบุหรี่ป่ะครับ
เคยสูบสมัยเรียนครับ
แล้วทำไมถึงเลิกครับพี่
มันก็เป็นความด้วยภาระหน้าที่อะครับการเข้าสังคมก็มีบ้างแล้วก็เวลาที่เราเข้าไปสูบในสถานที่สาธารณะคนอื่นก็รังเกียจ
แล้วดื่มเหล้าป่ะครับ
ก็เป็นบางครั้งเวลาออกสังคมครับ
ดื่มเหล้ากับสูบบุหรี่นี่พี่คิดว่ามีผลต่อสุขภาพร่างกายพี่ตรงไหนบ้างหรือเปล่าฮะ
มากครับเวลาที่เราสูบบุหรี่ทุกวันเนี่ยครับเวลาที่เราออกกำลังกายเราจะรู้สึกอ่อนเพลียแล้วก็เหนื่อยกว่าผิดปกติอะครับ
อ๋อครับแล้วเข้าพรรษานี้มีโครงการว่าจะเลิกเหล้าป่ะครับ
ครับ ครับก็เลิกมาได้สักพักหนึ่งแล้วอะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่ครับพี่
30แล้วครับ
ประกอบอาชีพอะไรครับ
พนักงานบริษัทครับ
พี่ดูดบุหรี่ป่ะครับ
ครับดูดครับ
พี่เริ่มดูดตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่พี่
ก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ15ครับ
ดูดมา15 ปีนี้พี่เคยคิดเลิกไหม
อืมเคยคิดเป็นบางครั้งนะ
เคยเป็นบางครั้งแล้วเลิกได้เหรอพี่
อืมไม่ได้นะ
<laughs> คือตอนนี้ก็ยังดูดอยู่
ครับผม
อ๋อแล้วพี่กินเหล้าป่ะครับ กินใช่ไหมกินกินตอนไหนพร้อมกับดูดบุหรี่ป่ะ
กินครับ ครับ เขาก็ดูบุหรี่นะครับ15ครับ
อ๋อใกล้เคียงกันแล้วกินเหล้ากับดูดบุหรี่นี่มันมีผลกระทบต่อร่างกายพี่ยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
อืมถ้า ตั้งแต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีผลนะอาจจะเป็นเพราะร่างกายยังรับไหวอยู่
อ๋อแล้วใกล้เข้าพรรษานี้แล้วพี่คิดจะเลิกเหล้าไหม
เอ่อ
เลิกอะคิดป่ะ
คิดนะครับแต่ว่าไม่เคย เลิกได้
<laughs> ไม่เคยเลิกได้เลยอ๋อ
<laughs> ใช่เพราะไม่ได้บ่อยอะไรขนาดนั้นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทำงานด้วย
อ๋อ อ๋อโอเคครับขอบคุณครับพี่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ นะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
54ครับ
เราประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
รับราชการครับ
แล้วน้าดูดบุหรี่เคยดูดบุหรี่ป่ะครับ
เคยครับตอนนี้เลิกแล้วครับ
อ๋อเดินถ้าน้าเริ่มดูดตั้งแต่ตอนแรกนี่อายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 40
40เริ่มดูดอะฮะ
นะ
แล้วเลิกดูดก็ได้กี่ปีแล้วฮะ
ประมาณ 3 ปีแล้ว
ทำไมถึงเลิกอะครับ
ไม่สบายเส้นเลือดสมองตีบ
อ๋อแล้วน้าดื่มเหล้าไหมฮะ
ตอนนี้ ดื่มนิดหน่อย
ดื่มนิดหน่อยแล้วเข้าพรรษานี้
ครับ
คิดว่าจะงดเหล้าไหมครับเลิกปะ
คิดว่าจะเลิกนะ
แล้วคิดว่าทำได้ปะ
<laughs> ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
โอเคครับ
ไม่แน่ใจ
ขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบิ๊กครับ
เรียนคณะอะไรครับ
พละครับผม
ปีอะไรครับ
ปีสองครับ
พี่ดูดบุหรี่ป่ะครับ
ก็นิดหน่อยครับ
แล้วเริ่มดูดตั้งแต่ตอนไหนอะพี่
ช่วงมปลายครับ
คิดไงดูดอะครับ
ก็ตามเพื่อนไปครับแล้ว
อ๋อเพราะตามเพื่อน
ครับผม
แล้ว แล้วพี่รู้สึกไงกับมันบ้างอะบุหรี่มันคิดว่ามันดีป่ะ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าดูดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะแต่ก็ไม่รู้ทำไมต้องดูดประจำมันติดไปแล้วครับ
อ๋อ แล้ว ติดแล้วนี่พี่มีแนวโน้มว่าพี่จะเลิกไหมครับ
ก็คิดอยู่ว่าอยากเลิกนะรู้สึกว่าไม่ดีต่อสุขภาพด้วย
อ๋อ แล้วพี่ได้ดื่มเหล้าอะไรอย่างงี้ไหม
ก็กินครับกินเหล้าบ้างครับ
กินบ่อยไหมครับอยู่ที่มอเนี่ย
ไม่บ่อยครับนานๆทีก็แล้วแต่เพื่อนชวนนะครับ
อ๋อถ้าเพื่อนชวนก็ไป
ครับผม
ประมาณนั้น ก็คือเริ่มกินเหล้าพร้อมกับบุหรี่ป่ะฮะ
ไม่ครับ กินเหล้าเมื่อ3 ปีที่แล้วประมาณม.6อ่ะช่วงแบบฉลองใหม่ๆอะตอนจบอ่ะก็ ติดเลยแล้วติดมากก็กินถี่มากช่วงนั้น
อ๋อ ก็เครียดอะไรอย่างนั้นก็เลยกิน
อ่า
โอเคครับต้องขอบคุณพี่มากเลยครับสวัสดีครับพี่
ครับครับ ขอบคุณครับครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่อยู่ปีอะไรครับ
ปีสองครับ
คณะอะไรครับ
คณะพละครับ
เอกครับ
วิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
อ๋อพี่ดูดบุหรี่ป่ะครับ
ไม่ดูดครับ
ไม่ดูด
ครับผม
แล้ว
ไม่ใช่ครับ
ดื่มเหล้าป่ะพี่
ดื่มครับ
ดื่มเหล้าบ่อยปะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินแล้วครับ
อ๋อแล้วกินมานานยังครับพี่
ครับ
กินมานานยัง
กินตอนปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
ครับผม
ก็ประมาณปีเดียวเอง
ครับ
ทำไมพี่ถึงไม่ดูดบุหรี่อ่ะ
ผมมันไม่เฟี้ยวอ่ะ
มันไม่เฟี้ยว
ครับ
อ๋อแล้วกินเหล้าเพราะอะไรอะพี่เข้ามาปีหนึ่ง
มันเฟี้ยว
มันเฟี้ยวก็เลยกิน
ครับ
แล้วพี่คิดจะเลิกกินบ้างไหมเนี่ยเหล้า
อ๋อคิดจะเลิกแล้วครับ
คิดแล้วเหรอครับ
ไม่เอาให้น้อยลงครับกินให้น้อยลง
อ๋อแล้วกินเหล้ามันมีผลกระทบอะไรต่อร่างกายพี่
นะครับ สมรรถภาพทางกายครับ
ทางกายอย่างเดียววะครับ
ครับผมจิตใจด้วยทุกอย่างเลยครับ
ขอบคุณพี่มากครับพี่ที่ไม่ดูดบุหรี่แล้วเฟี้ยวครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่เรียนคณะอะไรครับ
วิกกี้ครับ
ปีอะไรครับ
ปีสี่แล้วครับ
ปีสี่ครับพี่ดื่มเหล้าป่ะครับ
ดื่มครับ
บ่อยไหมพี่อยู่มอเนี่ยดื่มบ่อยไหม
ก็บ่อยครับ
ตั้งแต่ดื่มแต่ตอนไหนพี่ เริ่มดื่มเลย
โอ้ขึ้นมปลายใหม่ๆครับ
แต่ก็ถือว่าดื่มมานานแล้วเหมือนกันได้7 ปีได้นะพี่
ได้ครับ
แล้วพี่เคยได้รับผลอะไรต่อมันไหม
ก็ร่างกายก็ดูทรุดโทรมนะน้อง
อืม แล้วพี่ดูดบุหรี่ไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่ดูด
ครับ
แต่พี่ดื่มเหล้าอย่างเดียว
ใช่ครับ
พี่มีแนวโน้มว่าพี่จะเลิกเหล้าไหม
ก็มีครับดูดูกันไปครับ
คิดว่าจะเลิกใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอยากเลิกเอาจริงๆเลย
ก็ ใจก็อยากบางอย่างบางทีก็ไม่อยากอะน้อง
เพราะอะไรพี่
บางทีก็เครียด
มันเกี่ยวไหมถ้าเพื่อนชวนไปอย่างเงี้ย
ก็เกี่ยวครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณพี่มากครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรนะฮะ
รุดครับ
อ๋อพี่รุธนะครับขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อยู่ปีอะไรแล้วครับ
ปีสองครับ
คณะอะไรครับ
วิวาครับ
อยากถามพี่ว่าสูบบุหรี่มานานหรือยังครับ
ก็ดูตั้งแต่ป.6 อะครับ
แล้วเคยคิดจะเลิกไหมฮะ
ก็คิดนะครับแต่มันเลิกไม่ได้มันติดไปแล้ว
ติดแล้วครับแล้วเวลาสูบไปนี่รู้สึกไงบ้างฮะแบบผลกระทบมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีรู้สึกดีแต่ว่าหลังๆรู้สึกเหนื่อยเร็วไม่ค่อยได้ออกกำลังกายฮะสูบแต่บุหรี่
อ๋อ แล้วพี่สูบบุหรี่นี่พี่กินเหล้าป่ะครับ
โอ้ยยิ่งเวลากินเหล้ายิ่งสูบหนักเลย
จริงเหรอพี่
สองซองสามซองดูดเข้าไป
อ๋อแล้วเหล้าพี่กินมานานยัง
โอ้ก็กินตั้งแต่ป.6 ครับเริ่มดูดบุหรี่ก็กินเหล้าเป็นแล้วครับ
อ๋อครับแล้ว เคยมีประสบอุบัติเหตุอะไรแบบเกิดเหตุอะไรกับพี่ไหมครับแบบดื่มเหล้าอะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีครับเวลาเมาก็นั่งแท็กซี่กลับครับปลอดภัยอ่ะคนปลอดภัย
อ๋อ
อ่า
เมาไม่ขับนะครับพี่
เมาไม่ขับกลับแท็กซี่
หลับมันตรงเนี้ย
เออครับ
ครับแล้ว มีแนวโน้มว่าจะเลิกดูดไหมพี่บุหรี่อะ
อ๋อ ก็คิดอยู่ครับแต่เลิกไม่ได้เนาะยังไง
อ๋อ
ก็คงต้องอาจจะพยายามต่อไป
ครับพี่ ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
พี่เรียน อยู่คณะอะไรฮะ
สหเวชค่ะ
ปีอะไรครับ
ปีสอง
แล้วพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อใบตอง
อยากถามว่าพี่ดูดบุหรี่ป่ะครับ
ก็ดูดอะค่ะ
โอ้ดูดด้วยอะครับดูดตั้งแต่ตอนไหนอะพี่
ค่ะ ปลายมั้ง
ม.ปลาย
อืม
แล้วทำไมพี่ถึงเริ่มดูดอะครับ
ก็เห็นเพื่อนมันดูดกันมันก็ไม่ได้แย่อะไร
ก็เลยอยากลองดูบ้าง
อืมแต่ก็ไม่ได้ติดอะไรนะ
ประมาณนั้น แล้วพี่คิดจะเลิกไหมเนี่ย
ก็คิดอยู่ แต่ว่า มันก็ไม่เห็นต้องรีบเลิกเลยเรายังไม่ได้แก่
พี่กินเหล้าป่ะ
ก็กินแหมน้องวัยรุ่นสมัยนี้ก็กินกันทั้งนั้นแหละ
แล้วพี่กินมานานยังกินพร้อมมาตอนดูดบุหรี่ป่ะหรือว่ากินเหล้าก่อนแล้วค่อยดูดบุหรี่
ก็กินเหล้าก่อนนี่แหละเลยมาดูดบุหรี่
อ๋อแล้วพี่เคยรู้พอดูดเขารู้สึกไม่ดีบ้างป่ะดูดบุหรี่อะแบบ
ไม่นะมัน
ร่างกายทรุดโทรม
ไม่หรอกมันพี่ว่ามันก็ปกติปะวะกินเหล้าดูดบุหรี่ก็ไม่ได้แย่อะไร
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ